สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่องเชอรี่พาเที่ยว Official นะคะมื้อนี้ก็หอบฝันมาหลังครัวด้วยค่ะพี่น้องจ๋า หอบฝันมาหลังครัวคือล้างถ้วยล้างจานนี่แหละค่ะล้างถ้วย ล้างจานใสตีบนะคะล้างจานใสตีบค่ะ ภาษาจีนฮ่องกงนะคะล้างจานใสตีบค่ะ เด็กตาดำๆหอบพุทธมสามจบกศน พอด ล้างถ้วยใส่วุ้นนะคะพี่น้อง ล้างถ้วยใส่วุ้นค่ะ ต่อไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างจาน